จากกิจกรรมการเฟ้นหาผู้นำชุมชนเข้มแข็ง ทั่วจังหวัดชายแดนภาคใต้ สู่การพัฒนาศักยภาพผู้นำ เพื่อสร้างเครือข่ายมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงและการแบ่งปัน วันนี้ กิจกรรมคำตอบอยู่ที่ตำบล โดยศูนย์ประสานการปฏิบัติที่ ห้า กอรมน ได้ดำเนินงานการขยายผลลงสู่พื้นที่เป้าหมายในระยะเริ่มต้น กล่าวคือ จากการจัดกิจกรรมใน สาม รุ่นที่ผ่านมา ได้เกิดตัวแบบการสร้างพลังกลุ่มเครือข่ายในชุมชน เพื่อเป็นแกนหลักร่วมกันขับเคลื่อนกิจกรรม การขยายผลลงสู่พื้นที่เป้าหมาย เกิดพื้นที่ต้นแบบ สังคมแบ่งปัน ภายใต้สังคมพหุวัฒนธรรม คนเป็นสุข สังคมมีสันติ เกิดความมั่นคง ครอบคลุมทั่วพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ แนวทางการดำเนินงาน การขยายผลอย่างยั่งยืน เริ่มโดยการค้นหาพื้นที่นำร่องที่มีศักยภาพ มีพลังกลุ่มที่พร้อมต่อการพัฒนา โดยครั้งนี้ชุมชนตำบลปานาเระ อำเภอปานาเระ จังหวัดปัตตานี ได้รับการคัดเลือกเป็นพื้นที่นำร่องในการสร้างชุมชนเข้มแข็งต้นแบบ จากนั้นได้มีการจัดกิจกรรมประชาคม เพื่อค้นหาความต้องการที่แท้จริงภายในชุมชน ด้วยกระบวนการกลุ่มจำนวน สาม ครั้ง มุ่งให้เกิดการระเบิดจากข้างใน และร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมรับผล เมื่อได้ข้อสรุปด้านความต้องการ จึงนำมาเป็นข้อมูลการออกแบบการจัดกิจกรรม เพื่อเสริมศักยภาพ สร้างพลังกลุ่มชุมชน และกลุ่มวิสาหกิจ โดยใช้เครือข่ายพี่เลี้ยง คำตอบอยู่ที่ตำบล เป็นแกนหลักในการขับเคลื่อนกิจกรรม เกิดการเชื่อมโยงเครือข่าย ทั้งภายในและภายนอกชุมชน รวมถึงได้รับการหนุนเสริมจากภาครัฐ ร่วมพัฒนาศักยภาพกลุ่มเครือข่าย ให้มีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น การส่งต่อองค์ความรู้สู่การสร้างอาชีพทางเลือก ด้วยการฝึกสอนการถักกระเป๋าจากเชือกอัดฟาง โดยกลุ่มหัตถกรรมจักสานบ้านคลองปอม อำเภอโคกโพ สอนให้แก่กลุ่มสตรีจิตอาสาบ้านโตะเปะ เพื่อต่อยอดการสร้างอาชีพเสริม และเป็นการสร้างเครือข่ายเข้มแข็งด้วยการแบ่งปัน
จากโคกโพสู่ปานาเระสืบเนื่องมาจากโครงการคำตอบอยู่ที่ตำบลนะคะ เพื่อแบ่งปันความรู้ในการทำกระเป๋าเชือกมัดฟางภูมิใจและดีใจ เพราะว่าทุกคนที่นี่นะคะ มีความตั้งใจ
ภูมิใจที่มีโครงการดีๆเข้ามาในชุมชนของเราทำให้เราได้ฝึกแล้วก็นำไปสานต่อเป็นอาชีพเสริมรายได้ให้กับคนในหมู่บ้านแล้วก็เสริมรายได้ให้กับตัวเอง
ดีใจที่ได้เข้าร่วมโครงการนี้ค่ะ จะได้กลับบ้านไปต่อยอด
อีกกิจกรรมที่สร้างคุณค่าให้กับกลุ่มสตรีชาวเลปานาเระ คือการเดินทางไปศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การบริหารจัดการกองทุน ณ กลุ่มเครือข่ายสภาองค์กรชุมชน ตำบลนาทร อำเภอทุ่งว่า จังหวัดสตูล เพื่อนำแนวคิดด้านการจัดการกองทุนมาประยุกต์ใช้ สร้างความมั่นคง เสริมเศรษฐกิจฐานรากแก่ชุมชน ตามแนวทางปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นอกจากนี้ยังได้เดินทางไปพบปะกลุ่มเครือข่ายคำตอบอยู่ที่ตำบล รุ่นที่หนึ่งและสอง ในพื้นที่จังหวัดสตูล ได้แก่วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรตำมะลังทวีสุข เพื่อเชื่อมโยงและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ด้านการแปรรูปสินค้าประมง จากนั้นไปที่วิสาหกิจชุมชน กลุ่มจักสานต้นคลุ้มบ้านวังตง วิสาหกิจชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่าข้ามควาย วิสาหกิจชุมชนกาแฟพรีเมียม กาแฟโรบัสต้า และวิสาหกิจชุมชนดาลาปาเต๊ะ เพื่อสานพลังความสามัคคี ร่วมแลกเปลี่ยนประสบการณ์ และองค์ความรู้สู่การต่อยอดต่อไป
สิ่งที่ได้จากการเรียนรู้ครั้งนี้ก็คือในเรื่องของกระบวนการจัดการในรูปแบบของออมทรัพย์ แล้วก็การขยายเครือข่ายในในระดับตำบลนะซึ่งการทำงานแบบบูรณาการกับหน่วยงานกับเครือข่ายในระดับตำบลแต่ละหมู่บ้าน การทำงานที่เชื่อมโยงกันและก็การขยายรูปแบบ การออมทรัพย์ เช่นในเรื่องของการจัดการทรัพยากรธรรมชาติ การดูแลเรื่องของกลุ่มอาชีพ มิติการ การดูแลชุมชนในเรื่องของ สวัสดิการต่างๆ ทำให้เราได้เห็นภาพว่าที่นี่สามารถเป็นพื้นที่จัดการชุมชนด้วยชุมชนเองได้เป็นอย่างดีแล้วคิดว่าเราก็คงสามารถนำไปใช้ต่อในอนาคตได้ค่ะ
และนี่คือส่วนหนึ่งของกิจกรรม การขยายผลลงสู่ชุมชน ภายใต้กิจกรรมคำตอบอยู่ที่ตำบล ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จุดเริ่มต้นการสานต่อของการสร้างเครือข่ายเข้มแข็ง ที่พร้อมสู่การต่อยอด เป็นต้นแบบการพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน